สวัสดีครับ อาจารย์ รักในการต่อนกเขา คูแต่ไม่มีอ่างครับ บางทีก็อ่าง นานๆจะอ่างทีครับ เจ้าบุญรอดนี่อยู่กับผมประมาณสัก 7-8 ปีแล้วครับ นกตัวนี้ นกตัวแรกที่ผมซื้อมาครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ
ไปนี่มาบ่ายโมงครึ่ง แกเข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้โปรมันเข้า
ตัวนี้ตัวที่สองครับ เจ้าเพชรบุรี ได้มาจากเพชรนะครับนกตัวนี้ กุ๊กเดียว เสียงเล็กครับ ตัวนี้ตัวต่อตัวที่สามครับ สองกุ๊ก เสียงจะประมาณนี้ครับ นกต่อผมก็จะประมาณนี้นะครับ สามตัว ไอ้นกต่อตัวแรกผมก็ไอ้บุญรอดนี่นะครับ กุ๊กหนึ่งเสียงกลางออกไปหาใหญ่ ไอ้ตัวที่สองไอ้เพชรบุรี เสียงเล็กครับ ประมาณนี้ อันนี้ เจ้าเทียนทะเล สองกุ๊กครับตัวเนี้ย ลูกต่อตัวแรกผม จะประมาณนี้ครับ เก่งนะครับ สายไฟก็ได้ ต่อป่าก็ได้ ไอ้สองกุ๊กครับ จะตีอย่างเดียว เป็นนกตัวแรกที่ผม เพิ่งเล่นนกเขาครับ ตัวแรก เจ้าบุญรอดผมว่าจะไปต่อที่ต่างจังหวัดครับ ต่อป่าภูเขานะครับ ขันทั้งวันครับ ไม่ขันแต่เวลานอน ตัวนี้เป็นนกเฉลยไอ้บุญรอด เจ้าบุญรอดนะครับนี่ตัวนี้เป็นนกเฉลย สองกุ๊กครับ ขันแล้วครับ มันจะขันตอนเย็นๆแต่ก็ยังตื่นอยู่ครับ ดิ้น